สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนชาว YouTube จ้า วันนี้สาวผู้ไทยอยู่บ้านแม่ย่าจ้า วันนี้สาวผู้ไทยจะพามาเดินรอบๆเนาะ รอบๆหมู่บ้านค่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ กดไลค์ให้สาวผู้ไทยด้วยนะคะ วันนี้ เห็นไหมคะก้อนเมฆออกสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีค่ะวันนี้ มาชมกันเลยจ้าถ่ายดูรอบๆหมู่บ้าน วันนี้สาวผู้ไทยมาหมู่บ้านแม่ย่าจ้า เห็นภูเขาไหมคะ หิมะยังไม่ละลายเลยค่ะ วันนี้แสงแดดดีค่ะ เดินตากแดดกันค่ะ นั่นก็เป็นสวนสาธารณะนั่งเล่น เป็นสวน วันนี้มาบ้านนอกนะคะ มานอกเมืองค่ะ ที่ปลูกผัก ต้นไม้มันยังไม่ขึ้นเลยค่ะ หนาวมันยังไม่หมดเนาะ ดอกไม้ดอกหญ้ามันกำลังจะขึ้นเนาะ แต่ปีที่แล้วมันขึ้นเยอะกว่านี้อีกมาบ้านแม่ย่าเนาะ ดอกไม้เต็มเลย แต่ปีนี้ยังกระหย่อมกระแหย่มอยู่เลย วันนี้ก็วันไข่ไก่นะคะ Easter Day Easter ฝรั่งเขาจะห้อยไข่ไก่ไว้แบบนี้ วันอีสเตอร์เนาะ ไข่ไก่ วิวสวยค่ะวันนี้ อันนี้ก็รถบ้านเนาะ เวลาเข้าไปปิกนิกเขาก็จะเอารถอันนี้ไปจ้า ตรงนู้นวิวภูเขาสวยดีค่ะ นี่เราก็เดินเข้าบ้านกันเนาะ สวนแต่ก่อนดอกไม้มันเยอะกว่านี้ค่ะ ตอนนี้ดอกไม้มันยังไม่ขึ้นจ้า เราก็จะมานั่งกิน ปิ้งย่างกันตรงนี้ค่ะ นี่ก็มีที่นั่งให้นั่งเล่นตากแดด ดอกไม้อันนี้สวยดีค่ะ สีม่วงสวย หญ้า อีเตอร์ ไข่ไก่ ไข่ไก่สีแดง ฝรั่งห้อยไข่ไก่จ้า เห็นดอกไม้แล้วก็ชื่นใจจ้า ดอกนี้ก็สวยดีเนาะ อันนี้มันยังไม่ขึ้นค่ะดอกไม้กระถางดอกไม้น่ารักดีค่ะ เราจะมานั่งตากแดดกันตรงนี้นะคะ ซัมเมอร์เราก็จะมานั่งกิน ปิ้งย่างกันตรงนี้ อันนี้เครื่องปิ้งย่างเนาะ วันนี้ก็ท้องฟ้าสดใสค่ะ ขอบคุณค่ะที่มารับชมมาติดตามจ้า คลิปนี้ก็จบ ที่ท้องฟ้าสดใสค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ